ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับ ตัวนี้เป็นหัวแยกหรือว่าจะเรียกว่ารวมก็ได้สำหรับใช้กับสาย LAN ทั่วไป สาย LAN กับสวิตช์กับคอมพิวเตอร์นะครับสำหรับตัวนี้เอาไว้แก้ปัญหากรณีที่คุณมีสาย LAN เส้นเดียว แล้วก็ต้องการใช้กับอุปกรณ์ สอง ตัวปลายทางนะครับ คุณสามารถซื้อตัวนี้มาแล้วก็เอามารวมสาย LAN แล้วก็ต่อหัวคู่หนึ่งต่อปลายคู่หนึ่งได้นะครับ ก็เป็นไอเดียที่ทาง UGREEN ทำออกมาให้นะครับ ก็เป็นไอเดียที่แปลกๆดี แต่ก็ใช้งานได้จริงนะ ผมทดสอบแล้วนะครับสำหรับสินค้าตัวนี้มาเป็นคู่นะครับ เวลาคุณสั่งซื้อเนี่ยคุณจะได้เป็นคู่แบบนี้มา ซึ่งทั้งสองตัวนี้เข้าใจว่าเป็นเหมือนกันนะครับ เอาไว้ใส่หัว หนึ่ง ตัวใส่ท้าย หนึ่ง ตัวนะครับ หลักการทำงานก็คือตรงเนี้ยจะมีสาย LAN ที่เชื่อมกันเป็นสายตรงนะครับ จากฝั่งหนึ่งไปฝั่งหนึ่งก็คือ ร้อย เมตร แบบนี้นะครับ จะเดินสายอยู่แล้วเดินในท่อเดินในฝ้าอยู่แล้วก็ได้ คุณก็เอาสาย LAN สองเส้นมาเสียบฝั่งขาเข้า สมมติว่าขาเข้าฝั่งซ้ายนะครับ เป็นเบอร์หนึ่งแล้วก็เบอร์สอง สองเส้นนะครับ เพื่อต่อไปยังปลายทาง สอง ตัว สอง อุปกรณ์นะครับ ก็จะมีเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองเช่นเดียวกัน ฉะนั้นอุปกรณ์ที่ต่อเข้าเบอร์หนึ่งฝั่งซ้าย ก็จะไปหาอุปกรณ์ที่เป็นเบอร์หนึ่งฝั่งขวาเนี่ยครับ มันจะสลับด้านกันนะ แล้วก็อุปกรณ์ที่ต่อเข้าเบอร์สองฝั่งซ้ายก็จะต้องไปเสียบออกไปหาอุปกรณ์ที่เป็นเบอร์สองฝั่งขวานะครับ มันจะเป็นคู่แบบนี้ ผมก็จะสาธิตกับตัวนี้นะครับ ผมมีสาย LAN ที่วางอยู่ตรงกลาง สมมุติว่าเส้นนี้ยาวร้อยเมตรก็แล้วกันนะครับ คุณก็เอามาเสียบฝั่งนี้ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้เป็นขาออกไปหาอุปกรณ์นะครับ ก็จะอยู่ลักษณะนี้ เสียบแบบนี้เลยนะครับ จะอยู่ฝั่งนี้นะ ผมสาธิตลักษณะนี้นะครับ สมมติว่าตรงนี้เส้นยาวยาวมากๆ อยู่ในท่อหรืออยู่ในผนังนะครับ ฉะนั้นเวลาคุณจะต่อคุณก็ต่อฝั่งนี้ซึ่งเป็นขาเข้า เสียบกับเบอร์ไหนก็ได้เบอร์หนึ่งครับ ผมเสียบกับเบอร์หนึ่งนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ที่เป็นขาออกผมจะต่อเข้ามาหาคอมพิวเตอร์เนี่ยครับ ต่อเข้ามาหาคอมพิวเตอร์เครื่องนี้เนี่ยนะ คู่นี้นะครับ ฉะนั้นเวลา port นี้ต่อเรียบร้อย เขาจะ ping เจอนะครับ ลองสังเกตดู ผมจะต่อเข้าเบอร์หนึ่งฝั่งนี้เนี่ยครับ เบอร์หนึ่งนะ รอสักครู่ ตอนนี้สวิตช์กำลังทำงานอยู่นะครับ ถ้าเกิด ping เจอก็แสดงว่า network เชื่อมต่อกันนะครับ ผมใช้สวิตช์ที่ใช้เวลาเรียนรู้สักครู่นะครับ ปกติแล้วถ้าสวิตช์ทั่วไปเนี่ยมันจะเรียนรู้เร็วมากๆ แล้วก็ ping เจอง่ายนะครับ ถ้าเป็น Cisco หรือสวิตช์ที่ค่อนข้างดูดีขึ้นมานิดนึง จะใช้เวลาในการเรียนรู้นะครับ ก็สักครู่ครับ มาแล้วครับ ตอนนี้ ping เจอแล้วนะครับ สังเกตดูตรงนี้ ping ได้ ping ได้ มี reply หนึ่ง millisec นะครับ ก็เชื่อมต่อแล้ว ทางที่ตัวนี้เป็นเบอร์หนึ่ง ตัวนี้เป็นเบอร์หนึ่งนะครับ ผมจะย้ายมาเป็นเบอร์สองอีกฝั่งหนึ่ง เบอร์สองนะครับ ก็จะหลุดสักครู่ แล้วฝั่งนี้ก็ย้ายมาเสียบเบอร์สองครับ ตรงนี้เบอร์สอง หลักการทำงานก็แค่นี้ ผมเข้าใจว่าตรงกลางเนี่ยสายแลนจริงๆ ภายในมีทองแดงอยู่ แปด เส้น เขาก็จับมา สี่ เส้น ให้พอร์ตเบอร์หนึ่ง สี่ เส้นให้พอร์ตเบอร์สอง ซึ่งหลักการทำงานเบื้องต้นมันทำงานได้ครับ ก็แค่นั้นเอง หลักการเอาความรู้เล็กน้อยมาประยุกต์ใช้เป็นสินค้าได้นะครับ UGREEN นะ ค่อนข้างไอเดียดี ฉะนั้นก็ใช้งานได้กับอุปกรณ์ สอง ตัวเท่านั้นเองนะครับ เข้า สอง ออก สอง ก็เดินบนสายแลนทั้งหมดเส้นเดียวตรงกลางแบบนี้นะครับ ไอเดียดี ผมรู้สึกว่าชอบนะครับสำหรับคนที่อยากแก้ปัญหากรณีที่ต้องการติดกล้องเพิ่ม ตอนนี้เท่าที่ทดสอบคือผมทดสอบกับคอมพิวเตอร์กับสวิตช์มาหาคอมนะครับ ยังไม่ได้ทดสอบกับกล้องวงจรปิดที่เป็น พี โอ อี เดี๋ยวผมขออนุญาตทดสอบเป็น พี โอ อี ก่อน ถ้าเกิดว่าได้ผลยังไงจะทำเป็นคลิปที่สองมาให้นะครับ แต่ตัวนี้ก็เอาสินค้ามารีวิวให้ชมก็เป็นทางออกวิธีแก้ปัญหาสำหรับคนที่มีสายแลนเส้นเดียวเดินไว้อยู่ยาวๆนะครับ แล้วต้องการใช้งานกับ สอง อุปกรณ์ก็ UGREEN ตัวนี้เป็นทางออกที่ใช้งานได้ครับ เอาสินค้ามาฝากประมาณนี้ ท่านใดที่ต้องการให้ทดสอบตรงไหน ก็แจ้งเอาไว้ได้เลย คอมเมนต์ไว้ได้ เดี๋ยวผมจะรีบทดสอบแล้วมาตอบให้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ